สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันพฤหัสบดีตี้ 23 มิถุนายน 2565 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวากั๋นก่อนนะเจ้า ตะวานี้ตี้ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋างเป๋นบางพื้นที่ โดยมีรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 15.8 มิลลิเมตร ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32 ถึง 37 องศาเซลเซียส โดยมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ 37.4 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดลำปูนเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวต๋อนบน และประเทศเวียดนามต๋อนบน ในขณะตี้มีลมใต้พัดปกคลุมภาคกลางต๋อนล่าง รวมทั้งบริเวณกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล และภาคตะวันออก เยียะหื้อภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้เจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ตี้ภาคเหนือต๋อนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง เจียงฮาย และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือต๋อนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ตี้ภาคเหนือของเฮายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้เจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองตี้จะเกิดขึ้นไว้ตวยนะเจ้า และติดต๋ามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน